สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้วิชาวิทยาการคำนวณนะคะครูเอ๋จะมาสอนเรื่องเหตุผลเชิงตรรกะกับการแก้ปัญหาค่ะ การแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะคะ ก็คือการนำกฎเกณฑ์หรือเงื่อนไขมาใช้ในการแก้ปัญหาเพื่อพิจารณาความสมเหตุสมผล หรือความเป็นไปได้ของการแก้ปัญหาค่ะ เราจะมาดูสถานการณ์นะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนนะคะ เข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ สถานการณ์ชวนคิดนี่นะคะ คือในการแข่งขันตอบปัญหาภาษาอังกฤษ ต้องการทราบผลการแข่งขันจากบทสัมภาษณ์ของนักเรียนต่อไปนี้ค่ะ มีนักเรียน ห้า คนนะคะ มีบทสัมภาษณ์ ห้า คน ห้า บทสัมภาษณ์นะคะ หนึ่ง น้องน้ำเพชร ชนะพลอยใสแต่ไม่ได้ที่หนึ่ง พลอยใสไม่เคยได้ที่สุดท้าย แพรไหมตอบปัญหาได้มากกว่าก้านทุกปี ก้านได้คะแนนรองจากแพรไหมหนึ่งลำดับ ต้นกล้าได้คะแนนน้อยกว่าก้าน นี่คือสถานการณ์ทั้งห้าสถานการณ์นะคะ ต่อมาเราจะมาวิเคราะห์นะคะ โดยใช้ความสัมพันธ์ของข้อมูลนะคะ มาวิเคราะห์แล้วก็ลงในตารางนะคะ นักเรียน น้ำเพชรชนะพลอยใสแต่ไม่ได้ที่หนึ่ง แสดงว่าพลอยใสก็ไม่ได้ที่หนึ่งเช่นกัน แล้วน้ำเพชรก็ไม่ได้ที่หนึ่งเช่นกัน แต่น้ำเพชรก็ไม่ได้ที่สุดท้าย เพราะว่าน้ำเพชรชนะพลอยใสต่อมาพลอยใสไม่เคยได้ที่สุดท้าย แสดงว่าพลอยใสก็ไม่เคยได้ที่ลำดับที่ห้าต่อสถานการณ์ต่อไปค่ะ แพรไหมตอบปัญหาได้มากกว่าก้านทุกปี ได้มากกว่าก้าน แสดงว่าก้านก็ไม่ได้ที่หนึ่ง และแพรไหมก็ไม่ได้ที่สุดท้าย เพราะว่าได้มากกว่าก้านทุกปีนะคะ ต่อไปค่ะนักเรียน ต้นกล้าได้คะแนนน้อยกว่าก้าน แสดงว่าต้นกล้าก็ไม่ได้ที่หนึ่ง และก้านก็ไม่ได้ที่สุดท้ายค่ะ เพราะว่าก้านได้คะแนนมากกว่าต้นกล้า จากตารางทำให้พบว่าแพรไหมนะคะ ได้ที่หนึ่ง และต้นกล้าได้ที่ห้าดังนี้ค่ะแพรไหมจึงไม่มีโอกาสได้ที่สอง ที่สาม ที่สี่ และที่ห้า ส่วนต้นกล้าก็ไม่โอกาสที่ไม่มีโอกาสที่จะได้ที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม และที่สี่ค่ะ ตามตารางนะคะนักเรียน ตอนนี้ก็เหลือน้ำเพชร พลอยใส แล้วก็ก้านค่ะ ที่เรายังไม่รู้นะคะ ดูสถานการณ์ต่อไปค่ะ ก้านได้คะแนนรองจากแพรไหมหนึ่งลำดับ แพรไหมได้ที่หนึ่ง แสดงว่าก้านได้ที่สอง เพราะว่าน้อยกว่าหนึ่งลำดับค่ะ แสดงว่าก้านก็ได้เป็นลำดับที่สองนะคะ ลำดับที่สอง สถานการณ์ต่อไปค่ะ น้ำเพชรชนะพลอยใส แต่ไม่ได้ที่หนึ่ง แสดงว่า น้ำเพชรได้ที่สามพลอยใสได้ที่สี่ค่ะ เป็นไงคะนักเรียน นักเรียนพอจะหาความสัมพันธ์ของข้อมูลได้หรือยังคะ ค่ะ นี่คือผลการแข่งขันนะคะ แพรไหมได้ที่หนึ่ง ก้านได้ที่สอง น้ำเพชรได้ที่สาม พลอยใสได้ที่สี่ ต้นกล้าได้ที่ห้าค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะ เป็นกิจกรรมฝึกทักษะที่นักเรียนต้องทำเองนะคะ นักเรียน นักเรียนนะคะ สามารถทำใส่สมุดนะคะ หรือว่าใส่ในกระดาษ เอ สี่ ก็ได้ค่ะ ในสถานการณ์ที่ว่ามีนักเรียนจำนวนสามคนคือหวาน แหวน และหวังนะคะ แต่ละคนมีความสามารถอยู่คนละสองอย่างที่ไม่ซ้ำกัน คือว่ายน้ำ วิ่งเร็ว ร้องเพลง วาดภาพ คัดลายมือ เล่นดนตรี ไม่ทราบว่าใครมีความสามารถอะไรบ้างนะคะ นักเรียนนะคะ ลองดูโจทย์ที่ให้ค่ะ หนึ่ง หวานให้เพื่อนช่วยวาดภาพเสมอ สอง แหวนไม่เคยซื้อเครื่องดนตรีเลย สาม หวังว่ายน้ำไม่เป็น สี่ ครูชมเชยแหวนว่าเขียนหนังสือสวย ห้า หวานซื้อรองเท้ากีฬาคู่ใหม่ หก แหวนชอบให้หวังร้องเพลงให้ฟัง เจ็ด หวังช่วยหวานถือเครื่องดนตรี แปด หวานไม่มีชุดว่ายน้ำนะคะ นักเรียนนำข้อมูลตรงนี้นะคะ มาวิเคราะห์นะคะ ว่าแต่ละคนนะคะมีความสามารถ อะไรบ้างนะคะ คนละสองอย่างค่ะ นี่คือแบบฟอร์มที่เรียนจะบันทึกลงสมุดนะคะ นักเรียนสามารถใส่ชื่อ ใส่ชื่อนะคะ แล้วก็เขียนนะคะ ความสามารถนะคะ โดยทำเครื่องหมายติ๊กถูกนะคะ ในความสามารถนะคะ ของหวาน แหวนและหวังค่ะ ทำลงในแบบฟอร์มแบบนี้นะคะ นักเรียนเขียนวันที่ขีดเส้นใต้เรียบร้อย เขียนชื่อกิจกรรมนะคะ เขวรอตรวจอยู่นะคะ นักเรียนพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ